ไม่คลิปไม่คลิป
ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อย
ใช่ไหมเหรอตรงนี้เหรอ
ทีมงานสาวน้อยทุกท่านครับนี่มาพ่อนี่ครับโอ้
ฟังไหนครับ จะมาตัวจะมาไปไทยหรือ
อีหลี
ไม่ไทยจะมาตัวข่อย
เอาอีหลีผมบอกอีหลี
ใส่มามึงจะมาตัวข่อยจะตัวข่อยหรือจะตัว
ผมบอกอีหลีเลยเอา
ใช่
เนี่ยนะ18วิ 19วิแล้วครับ
เอาอีหลี อีหลี อย่าง
เอา
ไม่อย่างอย่างอย่างมันไม่อย่างมันมีครับ
ผมเบิ่งคลิป ของคุณพ่อการใช่
เป็นอย่าง
เพิ่นถามมีน้องใหม่บอกว่าเห็นแต่นางอีหยังก็ เปิดแชทเบิ่งอยู่
โอ้
ลาก่อน <laughs> บ่ผมไล่เบิ่งคลิปอยู่
ย19อะไร19 อ๋อเตี๋ยจะไปโอ้จะไปนั่งอะไรคลิปเตี๋ย
แม่นครับ ครับหยอกๆกันพี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ
ชมบรรยากาศการตั้งเวที
แม่นครับ ทีมงานกำลังลงมือครับตั้งเวทีมื้อนี้
กำลังก่อสร้างเวทีครับพี่น้อง
กำลังก่อสร้างเวที
กำลังก่อสร้างเวที
โอ้ยก็ออกมาทั้งผีแหน่ก็สิเว้าก็ได้
หมดแดด เอามาไม่เป็นพิธีกรเลยมา
เอาผม
วันนี้พวงมณี
เออมีเบนซ์มาแล้วพุ่น
เอาพี่เบสเขาก็ถ่ายของเขาอยู่มา เป็นพิธีกรให้มา เร็ว
<laughs>
ยาซ่องไห้มาเลยมา
เออสิเป็นพิธีกร
ตอนนี้กำลังอยู่
อย่างนี้เขาเปิด
เนี่ยน่ะพี่เบนยังว่าย่างหนี้พี่เบนอยู่เอาออกมาแม่ ไม่ผู้เบาจากเลย
โอทีโอ
<laughs> ย่างหนี้เลย ตอนนี้เร่งมือครับพี่เบนวันนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
พลังเงียบนะคะ ขอบคุณ FC พลังเงียบให้พวงมณีนะคะขอบคุณมากนะคะ FC พลังเงียบเตรียมเลย ให้กำลังใจพวงมณีสู้ๆ พวงมณีจะอยู่อีก3 ปีค่ะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เอาสิถามนี่ย่างหนี้ไปไหน
ที่ถามไม่อย่างก็ไม่มามีข่าวอย่างนั้นมันไม่มี
บ่ผมนี่ถามว่าบัตรราคาเท่าไหร่
อ๋อบัตรราคาเหรอโอ้ยบัตรราคา
<laughs>
ก็ยังย่านเขาถามเรื่องอย่าง
มีอีหลี
บัตรราคาเท่าไหร่นะเอ็มเอ็มบัตรราคาเท่าไหร่นะ
น่ะ
ยังไม่รู้
บัตรราคานั่น
บัตรราคายังบ่รู้นะครับ
น่าจะไม่เกิน
ถ้า
ประมาณร้อย
ไม่รู้แต่ว่า
ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเพราะเมื่อคืน180 บาทคนก็ไม่ได้เท่าไหร่
เหรอ น่าจะบ่เกินนี้
แม่นเพราะว่า
แม่นครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในโซนอยู่เนาะ
ทางเขาก็มี
ทางเขา 20
ทางเขา 20 บาทแล้วทางเขา20 บาทแล้วพี่น้องคะ
เออแม่นครับ
ทางเขา20 แต่ว่า
สวัสดีค่ะพี่เฉลียว เฉลียวฮับตรง
อุ้ย ตกใจเบิด <laughs> โอ้ย
พี่เฉลียวฮับตรงไหม นิดนึงครับตรงนิดนึง
นี่ เอาความม่วนเอาความซื่นครับ
เฉลียว นี่ต้องโอ ใครอ่ะ
แล้วเมื่อวานชมฟรีเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานชมฟรีเหรอ
แมน
อ๋อ
ชมฟรีเรื่องอะไรคะ
บ่รู้วงอย่างบุญ
เป็นอย่าง
เมื่อวานชมฟรี
อยู่นี่ใช่ไหม
เมื่อวานชมฟรีอ๋อเมื่อวานเป็นหมอลำซิ่ง
อยู่นี่อยู่นี่
บ่แมนวงอย่างบุ
มื้อวานเฮาก็มีสองเวทีเด้มื้อวานนี่
เอาไอ้ด้าเนี่ยเอาไอ้ด้ายังบน
มื้อวานเฮาก็มีสองเวทีสาวน้อยปะทะลิเกเนาะ
คณะลิเกใช่ลิเก ลิเกชมฟรี
ผมย่างไปเห็นพอดี <laughs> นั่งเบิ่งอยู่คราวหนึ่งหลายอยู่ครับ แม่นเพราะเขาเจ้าเป็นวิกข้างหน้านี่
ใช่ใช่ใช่ ใต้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 เมิร์ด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 เพชรที่เมิร์ดเมิร์ด พี่น้องค่ะอย่าลืมนะค่ะพี่น้องพี่น้องเบนเบนเบน
เบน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 รถ
พี่น้องที่อยู่พี่น้องที่ลพบุรีเด้อพี่น้อง แรงมาเบิ่งของเรากันได้พี่น้องมันขึ้นหลายหลายเด้มันขึ้นมาหลายหลายเดียว
แม่นครับ
แมน มากำลังเคลียร์ใจกับทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พ่อ
แรงพวกมันนี้สองมาเต้นด้วยเก่าค่ะพี่น้องมาขึ้น FC เต้นดีดี
ออกมาเต้น
เต้นเนาะออกมาเต้นเนาะ
เต้นหน้าเวทีแต่ว่าคนก็เบิ่งดีดีนะคนเต้น entertain ดีครับ แอดมิน
ตอนนี้เป็นพวงมณีไปใส่ชุดแบบชุดแบบธรรมดาอยู่
เดี๋ยวเมื่อวันนี้ต้องใส่ วันนี้ต้องใส่ชุดเขียว
เขียวไหน เออเขียวอ่ะ
เขียวชุดล่าสุด
อ๋อเขียวล่าสุดใช่ไหมที่นางเอกให้ใช่ไหม
ใช่ ที่นางเอกให้
โอ้ยใครจะกล้าใส่
ใส่เลย
ยังไม่กล้าใส่หรอกเพราะมันเปิดไงมันเป็นแบบว่าชุด มันต้องแต่งสาวอ่ะแต่แต่งแบบผู้ชายอย่างนี้มันแต่งไม่ได้อะ
ก็แต่งสาวแหละเนาะมันบ่เกี่ยวแม่น
แต่งสาว มันต้องมีนมมีอะไรด้วย
รถ บ่ยาก รู้ซื้อลูกโป่งมีลูกโป่งอยู่
แต่แบบฮาฮาใช่ไหมเอาแบบฮาไหมไม่
<laughs> แม่น มันเขาก็ต้องสายฮาอยู่แล้วสนุกสนานม่วนซื่นเนาะ
ใช่ฮาใช่ไหม ไม่ได้แบบสวยใช่ไหม
ครับ
ฮาฮาแบบสวยเนาะ
สนุกสนานเฮฮาม่วนซื่นเนาะ
พี่น้อง ผู้ได้สวดทักมาเด้อพวกนี้โสด พวกนี้โสด
นี่เด้
พวกนี้โสดค่ะพวกนี้อยากมีแฟน ทำไม่ได้ค่ะถอนปุ๊บแบบ
เบิด
คนที่ถอนก็จะงอกตามเอาถอนแล้ว
เอกลักษณ์หายไปเลย
งอกมันหลายเนี่ยมันถอนไม่ได้หรอก เพื่อว่าเถ่าแค่40ตัวเอง
เท่าไหร่
42 41 41 3 มกรานี้ โอ้ยมันอะไร
เดียวกัน
วันเลยสูสีนี้มาหลายหลายดีเลยวันมันเกิดจะมีมาอะไรเป็นหมื่นเป็น 2-3 หมื่นนะมั้ง
บ่
เอามาแม่มาแบ่ง
เขาบอก
เอามาแบ่งไหม
ว่ามันเกิด พี่ชีแล้วเกิดไปไหนอะ32
ไอ้เหลียว ไอ้เหลียวเป็นคนไสครับ บ่
ไอเชียเป็นเข้าบ้านไหนอะ
แสดงว่าลพบุรีเป็นลิง เออ
อันนี้ร้านลิงร้านลิง คือบ่เห็นมันอยู่ใส่ลิง โอ้ยมันฮ้อนบ่ออกมาดอก
แม่นอากาศร้อน
ลิงใส่มือก็ออกมาลิงขึ้นมามีลิง
นี่เด้นี่เด้
เดี๋ยวมันออกมาแสลงอ่ะ
นี่เด้บ่ได้เบิ่งคลิปบ่มื้อวานนี่
ลิงมีเล่นลิง
มาเนี่ยเด้อ
แดดเริ่มออกครับเริ่มร้อนครับมื้อนี้
ไปล้างพี่
บรรยากาศก็บ่มีหยังหลายครับกำลังเร่งมือเลยครับตั้งเวทีมื้อนี้ให้ทัน
ยังก่อน
รุ่นรุ่นรุ่นอีกแล้ว
มันมีคนหลายอยู่ดิ
มื้อนี้รุ่น
เอามาดิขึ้นรอเป็นปกติมาดิขึ้นรอเนี่ย
ฮะรอทุกมื้ออยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
แม่นครับ ในกล้องนี่เอ้ยว่าแม่น อีหยังก็วะ
ว่ามันอย่าง
ขี้กระเดือนใต้แดด
จีกระเดียนเจอ
แม่นครับ คนถ่ายรูปบ่ขึ้น
มันบ่
บ่ขึ้นกล้องแม่นครับ ถ้าถ่ายคลิปก็บ่อันนี้ต้องมาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้อง ต้องมาเบิ่งตัวจริงครับ ตัวจริงแฮ่งแต่ขี้ร้าย
มันบ่จริงก็รออยู่ไป
ตัวจริงแฮ่งแต่ขี้ร้ายครับคน
จริงรออยู่ดิไปฟังเราจีน่ะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้พักแรมค่ะ
มื้ออื่นพักแรมเนาะ
วันที่11อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
ยืนยันแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน I don't know แต่ว่าพวงมณีโพสไปแล้ว
เหรอ
พวงมณีโพสในกลุ่มไหม เป็นเวรของพวงมณีวันนี้พวงมณีโพสไปแล้วในกลุ่ม
เหรอ มันเราก็โพสต์ปกติแหละแต่ว่า
กินกล้วยไหมคะลิงลิงกินกล้วย
จะมีการยืนยันอีกเทื่อนึงครับต้องเป็น
ลิงหน่อยลิงหน่อยลิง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 
ถ้าเกิดถ้า
เอาอยู่ลพบุรีเหรอนะ
กับมื้ออื่นทีมงานเราไปพักแรมอยู่บุรีรัมย์นะครับจะมีกา
กินกล้วยไหมคะกินกล้วยไหม
รยืนยันอีกรอบนึงครับว่าจะแสดงได้บ่
กินกล้วยไหมซื้อกล้วยไหมกิน
หรือแสดงบ่ได้ครับ ต้องรอลุ้นรอชมครับ ฝาก
พี่น้องคะ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่แล้วบ่นอนครับพี่น้องมื้อนี้
แมน นะเป็นกำลังใจค่ะกำลังใจสำคัญที่สุดในตอนนี้ค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องคะ
กำลังใจให้ทุกคนแหละครับ
ใช่ค่ะทุกศิลปินค่ะ
แม่นครับ บอลเองก็ต้องการกำลังใจอย่างสูงครับตอนนี้
แม่ก็กำลังใจกันพี่น้องค่ะ ผู้ใดคิดลบอ่ะก็คิดลบไปค่ะแต่ว่าผมไม่ได้คิดบวกค่ะ
บ่มีลบก็บวกอย่างเดียวล่ะ
ไม่บวกอย่างเดียวค่ะ
แม่นครับอันใดม่วนซื่นก็เฮ็ดเอา
มันซื้อเฮาเสื้อกันพี่น้อง
ไปหาหม้องมันม่วนหม้องมันซื่นครับอันใดบ่ดีก็ตัดถิ้มไปอย่าไปคิดนำมันครับพี่น้อง
แม่ จะไปคิดอะไร
คลิปนี้
แม่หาไม่ไปเรื่อยๆเอาไปตลาดพวกมันนี้เนาะ
นี่แม่นครับเบ้ย มื้อนี้เว้าหลายผิดปกติเลยครับปกติมาหาบอลนี่เว้าแมบคราวเดียวก่อกวนแล้วก็ย่างหนีแม่นครับ
ย่างหนีบ่ เอาก็มันไม่มองไปสิไปใส่ไปนอนไปนอนนอน
หม้องอยู่ก็บ่มีมีศาลาหม้องเดียว
แม่นสิบอย่างนั้นเพิ่นไม่ได้ของกินเต็มอยู่บ่ซื้อมาแล้วบ่มีคนกินน้ำ
เออ ฮะ
ซื้อ จะซื้อขนมมาก็ไม่มีใครกินด้วยก็เลยไม่อยากซื้อมา
ก็รอ เธอก็รอให้ลูกสาวเธอตื่นก่อนแล้วเธอรู้เรื่องเลย
โอ้ยวันใหม่บอกวันใหม่วันใหม่ตอนนี้เขาปวดหัวเขาไม่ค่อยสบาย
บ่ค่อยสบายครับ
ปวดท้องเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยอยากไปหาเขาเท่าไหร่เพราะว่า
อากาศมันอันนี้ ครับพี่นี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับกับขอบคุณทุกการติดตามรับชม คำเว้าใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับพี่น้อง
ขอ ไปหาด้วยนะคะที่ไม่เหมาะสมนะคะพวงมณี
ครับ
เพชรบ้านแพงค่ะ
ครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
อาจจะลองเอารูปไผ่ลงเรื่องพวงมณีพา